แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบ ยิ่งเจอกลับทำให้ฉันยิ่งคิด ในใจ ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มี ไม่ว่านาทีไหนไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบ อะไร แต่ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้
มาถึงจุดหนึ่งความรักมันไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วล่ะครับเอ็มพี่ว่าสิ่งที่เราควรจะต้องมองหาคือความสุขครับไม่ใช่ความรักเอ็มฟังพี่ดีๆนะครับ
ในอุปสรรคที่มากมาย ในความหวาดหวั่นที่วุ่นวาย ในอนาคตใน
ครับนะ
พี่จะใช้ส่วนที่ดีที่สุดของพี่แล้วกันนะครับในการบอกเอ็มีในทุกประโยคเลยนะครับฟังนะน้องพี่
ปัจจุบัน และ อด ต ในความเจ็บปวดที่ต้องเจอ
ครับนะ
มนุษย์เราต้องการอย่างเดียวแหละครับคือความสุข
ที่ไม่เคยพ้นไปสักที
แล้วเราก็พยายามทำ
ครับนะ
และยังไม่รู้พรุ่งนี้ต้องเจอกับเรื่องใคร
หลายๆ อย่างที่เชื่อว่ามันจะทำให้เรามีความสุขมันเรื่องก็ง่ายดายมนุษย์ก็ทำง่าย ๆ เลย ก็แค่ดูเปิดดูละครที่กูชอบกูมีความสุขแล้วมันง่ายดายแต่บางทีมนุษย์ก็ทำสิ่งที่ซับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆ
แต่ยิ่งชีวิต ยิ่งผ่านยิ่งได้พบ
ก็คืออยากรวยมนุษย์พยายามหาเงินมากๆเพราะเชื่อว่ามีเงินเยอะๆต้องมีความสุขแน่ก็เลยไปใช้ชีวิตลอกลู่นอกทางไปในการหาเงิน
ยิ่งเจอ กลับทำให้ฉัน ยิ่งคิด ในใจ
อ้อมความสุขไปเพราะว่าความสุขของมนุษย์คนนั้นอาจจะหมายถึงสิ่งของที่ต้องใช้เงินราคาแพงรถสปอร์ต10 ล้าน 100ล้านความสุขมึงใหญ่มึงก็ต้องเหนื่อยหน่อย
ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ
ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่อง
เธอคือกำลังใจเดียวที่ม
แล้วก็มีมนุษย์เอกจำนวนมากก็มีความรักครับตามหาความรักโหยหาความรักเชื่อว่ามันจะทำให้มีความสุข
ี ไม่ว่านาที ไหน ฉันดีใจที่มีเธอ
บางคนตกเป็นทาสของความรักครับและก็ไม่ได้รู้สึกมีความสุขมานานแล้ว
แม้จะต้องพบ อะไร
แต่ก็ยังทำอยู่เอ็มเป็นแบบนั้น
แต่ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ ตรงนี้ แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบ ยิ่งเจอกลับทำให้ฉันยิ่งคิดแน่ใจ โอ้ ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะไม่เหลือใครใคร แต่ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้ และฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ กับฉัน
เพลงนี้ผมจะเล่นอยู่ในรูปคอร์ดของ E minor นะครับ โดยคาดคาโป้ไว้ที่ช่องที่ 3 ผมจะเริ่มจากการเล่น mute ที่สายที่ 6 นะครับ ดีดลงไป ผมจะใช้อุ้งมือนะครับ ด้านขวาอุดสายเอาไว้นะครับ ให้เกิดเสียงเป็นแบบ mute สาย 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 แค่นี้นะครับ ตามด้วยแนวทำนองหลัก ผมจะสไลด์จากเฟรตที่ 2 ไปหาเฟรตที่ 4 นะครับ ที่สายที่ 3 แล้วก็เอานิ้วชี้นะครับ ลงไปกดสายที่ 1 ช่องที่ 3 ดูตรงนี้แบบต่อเนื่องกันนะครับ และผมจะเลื่อนนิ้วลงไปเฟรตที่ 2 ตามด้วยเทคนิค Hammer on Pull off